สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D. ครับ วันนี้พามาอัปเดตทุเรียนสองขา ที่เคย ตัดขาไปหนึ่งขานะครับผม ซึ่งตอนนี้ ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ สองปี สองปีได้แค่นี้ครับผม สองปีได้ กระเทินกระเทินนะครับ ปลูกตั้งแต่ปีหกหนึ่ง หกสองหกสาม หกสี่จะสามปีอยู่แล้วครับผม ไม่ได้เรื่องเลย ปลูกคู่แข่งนะครับ ปลูกคู่แข่งกำลังงามเลยครับผม ต้นนี้หมอนทองนะครับ แตกยอดดีมากสำหรับคู่แข่ง สองขา เขาแตกหน่อแตกยอดมาด้านข้างนะครับสำหรับต้นนี้สองขา นี่ขาที่ตัดอยู่นะครับ ไม่มีประโยชน์ครับตัดทิ้ง พอตัดทิ้งปุ๊บก็โตขึ้น งามขึ้น ใบเขียวขึ้นนะครับจากใบเหลืองแล้วก็ ต้นเป็นก้านไม้กวาดนะครับ ส่วนตรงนี้ที่เห็นนี่คือกอขานะครับ ขุดขาเหลืองออกครับ เพื่อ ให้โล่งนะครับ ให้โล่ง บังลมบังแดดสำหรับต้น ที่เป็นคู่แข่งนะครับ เดี๋ยววันนี้จะตัดสินใจนะครับ ตัดสินใจตัด ตัดกิ่งหลักออกเลย นะครับ ตัดกิ่งหลักออกนะครับ เพื่อที่จะให้ กิ่งนี้ กิ่งแยกออกมาเนี่ย ทำหน้าที่ เติบโตแทนนะครับ พอดูแล้วเขาจะโตไวกว่านะครับโตไวกว่าสำหรับกิ่งนี้ ไม่ work แต่มีข้อสงสัยอยู่อย่างหนึ่งว่า ไม่รู้ว่า เป็นกิ่งของ กิ่งตอหรือว่า กิ่งพันธุ์ดี กิ่งหมอนทอง นะครับ แต่ดู ใบดูยอดอะไรแล้วนี่น่าจะเป็นหมอนทองครับ ถ้าเป็นหมอนทอง ในขณะนี้ถือว่าโตไวนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดต้นประธานออกเลย นะครับเพื่อให้ต้นนี้ทำหน้าที่ ทำหน้าที่ เป็นต้นหลักนะครับ เตรียมกรรไกรมาแล้วครับผม ด้วยความ แต่ว่าเสียดายก็เสียดายแต่ดูแล้วมันไม่โตครับ ไม่โตนะครับ ก็เลยเดี๋ยวจะตัดทิ้งเลย ตัดสูงหน่อย เพราะว่าตรงนี้ตัดลำบากนะครับตัดลำบาก ตรงนี้แหละ นี่ ตัดเรียบร้อยครับ เก่งไหมกล้าไหมฮัตเตอร์ เกือบสามปี ประมาณสองปีได้อะตอนนี้ ปลายปีหกหนึ่งอะ สองขา เอาออกไปหนึ่งขา มาดูต้นนี้ครับ มาดูตรงนี้ ผมว่างามแน่นะครับ ดูท่าทางแล้วเขาจะไปได้สวย ยิ่งโดยตัดต้นประธานออกแล้วนี่เขาจะเลี้ยง กิ่งนี้กิ่งเดียวยอดนี้ยอดเดียวนะครับ เดี๋ยวบาดแผลนี่เดี๋ยวจะเอาปูนแดงมาทานะครับเพื่อป้องกันเชื้อรานะครับ ดูจะหาว่าไม่แน่ ตัดครับผม รักษาเนื้อร้าย เพื่อให้ คลื่นลูกใหม่ นะครับ คลื่นลูกใหม่เติบโตได้ดี แข่งกับ คู่แข่งนี้ตัวนี้ต้องใส่ไปได้ดีแล้วครับผม ทีนี้กลายเป็นต้นคู่ไปเลยนะครับผม โอเคครับผม มาชมกันนี้แหละครับผม ตัดแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมขอบคุณสวัสดีครับ